ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ มีพอดีมี เจ้าของนะฮะเขาเรียกอะไรเจ้าของรถไถคันนี้ครับ แกฝากขายนะฮะ ช็อปตัดหญ้าครับ นี่ครับยี่ห้อนี้เลยครับช็อปใหญ่นะฮะสำหรับรถไถลาก นะครับ ราคา 200,000 บาทครับผม นะฮะนี่ดูเลยนะครับของใหม่ๆเลยนะฮะ แกว่าแกนำเข้ามา 6-7 แสนนะครับตัวนี้ นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็มี เขาเรียกรุ่นอะไรผมก็รู้จักนะครับเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดต้องโทรคุยกับเจ้าของก่อนนะครับถ้าสนใจนะครับแกขาย 200,000 บาทครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะ ลงเบอร์โทรแกไว้ให้ดูนะฮะกับตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าเนเปียหรือตัดข้าวโพดนะครับแล้วก็สับบดออกมาเลยนะครับ พ่นใส่รถได้นะครับ มีมอเตอร์หมุนได้นะฮะ สภาพสวยนะฮะพอดีทางบ้านผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยลงขายให้แกนะฮะเผื่อมีท่านใดสนใจ นะครับก็ลองมาดูได้นะครับที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ช็อปตัดหญ้าเนเปีย อันนี้เบอร์โทรเจ้าของนะครับคุณเอ๋ นะฮะ เบอร์โทร 0637654138 นี่นะครับผม เบอร์โทรเจ้าของ สภาพต้องค่อนข้างใหม่นะครับ เก่าญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นเก่าอังกฤษอะไรสักอย่างเนี่ยแกบอก นะครับ พอดีเรามาซื้อรถไถแก นะครับ นะฮะแกเลิกกิจการทำหญ้าจะหันไปทำอาชีพอื่นครับ ก็ประกาศ ให้แกนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจ ครับสภาพใหม่ๆเลยและมีตัวเขี่ยหญ้าด้วยนะครับผมตัวเขี่ยหญ้าอยู่ อีกที่หนึ่ง นะฮะ ยี่ห้อก็ดูเลยครับมีคู่มือการใช้เรียบร้อย นะฮะ ครับรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามกับแกได้เลย นะครับปัดทีรู้สึกจะ2ร่องเลยนะฮะเนี่ย นะครับหญ้าเนเปียชอบตัดหญ้า แกร้องไว้200,000นะฮะก็สามารถต่อรองกับแกได้เลย โทรหาแกได้เลยนะฮะไม่ต้องโทรหาผมนะครับ
35เนี่ย หนักเลยค่ะ
นี่นะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบสนใจเครื่องตัดหญ้าช็อปตัดหญ้าก็โทรหาแกนะครับ เบอร์โทรเมื่อสักครู่นี้นะฮะ สวัสดีครับ